โอ้โหเช้าในฝันเราเลยนี่นา
อะไรฮะไอแมวชั้นต่ำ จะจีบกูเหรอจะจีบก็มาเร็ว
ชนะแล้วด่านที่1ไปเลย Super Cat แล้วก็ sniper ได้เวลาฮีโร่อะไรนะน้องแมวมีความรักเดี๋ยวฮีโร่อย่างเราเนี่ยจะช่วยน้องแมวเอง
กะเลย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 เฮ้ยไม่ยอมไว้
เฮ้ยหน่อยแน่ไอ้เจ้าพวกกอขอคองออย่ามาขวางทางเส้นทางความรักนะ
อะไรว่าเหม็นความรักเว้ยจะมารักมาลกอะไร
ด่านมันง่ายไปอะทุกคนรีบบุกเลยแล้วกันจะได้รีบเก็บแมวเหมือนว่าแมวตัวนี้ผมจะเก็บร่างปลุกพลังไปแล้วด้วยนะแต่ร่างต้นยังไม่มีด่าน4
ความรักเจ้าเอ๋ยเจ้าอยู่ที่ไหนกันนะเราจะลอยไปหาความรัก
กะเลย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 ล่าจะขัดขวางความรักเฮ้ยอะไรว่ามึงจะมาจีบเมียกูเหรอจะแต่งงานกันอยู่แล้วยังจะมายุ่งกับเมียกูอีกไอ้ชายชู้มึงจะต้องโดนส้นตีนกอริลล่าอาเฮือ
ด่านนี้น่าจะการันตีไหม
ด่านที่แล้วนี่แกทำฉันไว้เจ็บแสบมากเลยนะรอบนี้แหละเดี๋ยวฉันจะตบแกให้หัวโยก
ไม่ได้เอ้าฮัลโหลเหลืออีกหนึ่งด่านเหรอ
ไงแน่จะมีคนมาแต่งงานกันที่ทะเลเหรอมันใช่ว่ะ
โอ้งงงอะไรคนเขาจะแต่งงานกันจะแต่งที่ไหนก็เรื่องของเขามึงมาเจือกอะไรเนี่ย
กะเลยกะเลยกะเลยใช่แล้วกูจะแต่งงานกับเมียกูที่ไหนมันก็เรื่องของกูมายุ่งอะไรวะไอ้คนนอก
ได้แล้วเอ้ายังมีต่ออีกเหรอ
เฮ้ยคืนเมียลูกพี่กูมาเดี๋ยวนี้นะ
ให้ไม่คืนอ่ะ
คืนมาด้วยนั่นเมียกูส่งเมียกูคืนมาเมียกูกูก็รักมาตั้งนานมึงเป็นใครอยู่ดีๆก็มาแย่งเมียกู
อ๋อกูเป็นชายชู้
โอ้โหกล้าพูดได้หน้าด้านๆมากเลยมึงเนี่ยสำนึกผิดบาปผิดชอบชั่วดีไม่มีเลยเหรอมึงจะรักใครก็รักได้แต่ว่ามึงอย่ามารักเมียคนอื่นดิวะเมียกูกูก็รักมาตั้งนานมายุ่งอะไรด้วยฮะ อาเฮือ
ยังไม่จบอีกเหรอมีทั้งหมด8เคลียร์ไป2 4 6 7ด่านสุดท้ายละ
เอาแหละเดี๋ยวเราจะแต่งงานกับเมียคนอื่นที่โบสถ์นี้
เฮปโป้เฮ้ยเดี๋ยวมึงใจเย็นก่อนมึงจะแต่งงานกับเมียคนอื่นไม่ได้นะ
อะไม่สนน่ะก็กูจะแต่งงานกันแล้วอ่ะกูแอบตีท้ายครัวแล้วอ่ะ
เฮปโป้นี่ครอบครัวมึงสอนกันมาอย่างไงวะเนี่ยของคนอื่นก็ยังหน้าด้านจะเข้ามาแย่งสเลอไม่ดูตาม้าตาเรือกอขอคอไร้ยางอายไม่มีมารยาททางสังคม
ปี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 กูไม่รู้กูไม่เกี่ยว
กะเลยกะเลยกะเลยฉันจะไม่ยอมให้แกได้แต่งงานกับเมียฉันหรอกส่งเมียฉันคืนมา อาเฮีย
นี่มันภาคบทละครจวยอะไรวะเนี่ยกูนึกว่าดูละครหลังข่าวได้30กระป๋องแล้วก็ได้พลังงานสำรองแมวมาดามสำหรับตัวนี้จะโจมตีเป็น area จัดมาขาดอีกหนึ่งตัวถ้าผมได้แมวอีกหนึ่งตัวผมก็จะไปลุยเขาวงกตได้เว้ยด่านต่อมาคือด่าน Swimming to Victory สำหรับด่านนี้ก็จะเป็นด่านเก็บแมวด่านยังแปลกตา
กระดิบกระดิบกระดิบสวัสดีนะเราคือหนอน
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเดี๋ยวกูจะมาเก็บแมวไม่ได้มาเก็บหนอน
โอ้โหแคนเสียงมึงเถื่อนมาก
เฮ้ยนุชพูดมากว่ะ
เอาชนะเลยเหรอ เล่นผิดด่านหรือเปล่าวะเนี่ย มีโอกาสได้ lucky ticket ด้วยไอ้ย่าด่านนี้มีฝนตกด้วยว่ะ ด่านที่แล้วยังไม่มี
ในวันที่ฝนตกเราจะเคลื่อนที่เร็วขึ้น
เฮ้ยก็ดีเราขึ้นอะไรเอาไปพลังกี
เลือดป้อมมีอยู่เท่าไหร่นะโอ้ เลือดป้อมเหลือ1หน่วย10ร้อยพันหมื่นเลือดป้อมมีแค่20,000กระจอกแน่
กระดึบกระดึบเราก็เป็นแค่หนอนน้อยทำไมจะต้องโหดร้ายอาเฮือกในวันที่ฝนตก
เฮ้ยฝนตกแล้วยังไงเอาไปพลังฮีโร่เฮ้ยบาหลอกมาแล้วเว้ยเจ้าหวดหนอนให้ยับเลย
หนอนเทวดามาว่ะ
เฮ้ยเทวดาแล้วไงวะไอ้เจ้าพวกกระดึบตายซะเถอะ
กระดึบกระดึบในวันที่ฝนตก
เฮ้ยตกเลยไม่ตกแล้วฝนหยุดตกไปเลยบ้า
กระดึบกระดึบทำไมต้องโหดร้ายกับเราด้วย
เดี๋ยวนะหนอนเทวดามึงเป็นที่หนึ่งไม่ใช่เหรอทำไมมึงช้ากว่าหนอนดำล่ะ
สล็อตไม่รู้เรื่องสล็อตไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่เกี่ยวกับสล็อตอย่ามายุ่งกับสล็อตปล่อยสล็อตไปกระดึบกระดึบกระดึบ
กระดึบมันของหนอนเว้ยไม่ใช่ของมึงเจ้าสล็อต เลือดป้อมเท่าไหร่200,000โดนหวดไปเป็นไง2ทีป้อมแตก แรงจริง
กระลอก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  กาโฮกระลอกอะไรวะเดี๋ยวตบให้หัวทิ่มได้เลย
กระดึบกระดึบกระดึบ
กระดึบอะไรนักหนาว่าแม่งเอาไปพลังกีสวรรค์กระดึบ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 
เสียงมึงต้องกระดึบเบาๆนะ
กระดึบกระดึบกระดึบปีปีปีดีมากแกอย่ากระดึบโหดเกินเดี๋ยวน้องแมวอย่างพวกเราตกใจ
เคลียร์หนอนหมดแล้วเหรอโคตรกระจอกไปเลย เจอม้าว่ะม้าสวรรค์ถ้าม้าสวรรค์เนี่ยมันจะถึกมากเว้ยแล้วหนอนกระดึบกระดึบมาเพียบเลยไม่มีตัวเคลียร์เทวดาซะด้วยไม่เป็นไรมีบาล็อกอยู่
เดี๋ยวพี่ม้าจะปกป้องแมวเอง
เดี๋ยวพี่ม้าจะปกป้องหนอนครับพี่ม้า
เอาเดี๋ยวพี่ม้าจะปกป้องหนอนเองกระดึบกระดึบกระดึบอาเฮือ
เอ้าไม่ได้แมวเหรอโหดร้ายโอกาสได้คืออะไรลี่สำหรับแมวหนอนจะเป็นตัวแลซึ่งตัวนี้จะ slow ทุกสาย
โอ้โหยังเถื่อน
โจมตีเป็น area จัดไป sniper max 10,000 sniper ตัวเล็ก ผมไม่แน่ใจนะถ้าเกิดว่าผมจำไม่ผิดนะผมจะอยู่ที่ประมาณ 14% เว้ย ตอนนี้ผมล่วงมาที่ 15% แล้วแต่ว่าก็ยังได้เหรียญทองอยู่แต่ว่าเหลือ 7 วันตัวเหล็กกับเอเลี่ยน combo ใหม่ที่ได้มาก็จะเป็น Fall in Love Massive Damage Slow Effect Strong Effect ได้ครั้งเดียวเลยถ้าเกิดว่าแพ้ก็จบอะเพราะว่าตอนนี้ผมไม่เหลือแมวแล้วปล่อยน้องหินก่อนเลย โอเค น้องหินจ๋าเร็วๆดีมากแล้วก็ตามด้วยน้องน้ำ แล้วก็ตามด้วย Cyber Cat แมวเจ้าหญิงมาจะได้ลด damage มันเดี๋ยวลด damage ใครวะซากุระต้องอยู่หลังๆเว้ยดีมากอย่างนั้นแหละ นีโอมากระลากกระลากกระลากจิงโจ้เอเลี่ยนโดนเคลียร์ไปแล้วนี่คือจบเลยเหรอไม่จบว่ะ
ฮิปโปจะจบอะไรวะฮิปโปยังข้านะบอกเลยถึงที่สุดในปัตตภีนี่นี้เป็นพยานข้าจะกัดน้องแมวให้กระจุยกระจายตายห่านไปเลย
ไม่ตายหรอกนะเจ้าฮิปโปแกไม่สามารถเอาชนะซากุระได้หรอกซากุระของฉันน่ะบอกเลยโอกาสในการติดคีน่ะ โคตรจะน้อยมันไม่คีทุกดอกอ่ะติดคีแล้วโอ้โหไปดูหมิ่นเขาดูหมิ่นปุ๊บได้เรื่องปั๊บเลยโอเคสรุปว่าผมน่าจะเคลียร์ได้ทั้งหมด46ชั้น 14% เท่าเดิมแล้วแมวก็หมดเรียบร้อยมาชูพิกชูสำหรับด่านนี้จะเจอนกตี wave แล้วก็จะเจอหมาดำแล้วก็ตัวแดงเจอแป้นแป้นเจอสีแดงก็ใส่ MKT ไปเลยเพราะว่าตัวนี้ stop wave แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นปลาหมึกตัวนี้ก็ stop wave ผมไม่แน่ใจนะเหมือนว่าจะมีคนดูเนี่ยคอมเมนต์บอกว่าตัวที่ตี surge หรือไม่ก็ตี wave นี่แหละที่มันจะตีแบบไม่สนใจโล่ปีศาจผมก็เลยใส่ตัวตี wave ตี surge มาด้วย
MKT stop wave มันแล้วนะ
เอาเป็นคาสลี่ถ้าได้คาสลี่ก็น่าจะชนะเรียบร้อยชนะแล้วไปแมวปลาหมึกมาเพื่อ MKT Stop Wave ไม่ไหว
ฉันจะยิงปิ้วปิ้วใส่แก
น้องหินเนี่ยตบ wave เว้ยน่าจะไหวอยู่มั้งลองดูซิน้องหินตบให้ดูหน่อย ตบแล้วเข้าหรือเปล่าวะแต่ที่รู้ผมอาจจะตายได้เว้ย เพราะว่าตัว Stop Wave ผมแตกไปแล้วนี่หว่า และคาสลี่ก็ตายไปเรียบร้อย ตัว Stop Wave ตัวต่อไปก็คือ MKT ราคา 3,600 โอเคเมื่อกี้การเงินเด้งมา 6,000 เลยเพราะว่าเป๋าตุงผมเลเวล1เสียดายตังเลยเมื่อกี้ตัวต่อมาต้องปล่อยลิลินเว้ย แมวปลาหมึกแล้วโอ้ยบ้านผมไม่นะมันเกิดอะไรขึ้นทำไมผมแพ้ล่ะโอ้ เศร้าเลย
ปาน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 มาแล้วนะนุช
โอเคปลาหมึกปลานีโอป่ะ
ธนุชกระจอกเกินนุชตบโลพี่ไม่เข้าหรอกนะ
โหโหนี่แกไม่รู้จักเจ้าแมวหัวตั้งอย่างนั้นเหรอมันถึงคราวจบสิ้นของแกแล้ว
เจ๊งเหรอวะนุชแน่จริงก็มาเลยพี่ช้างรออยู่เอาเลยเซ่ถ้านุชทำได้พี่พร้อม
แมวปลาหมึกไปเดี๋ยวโดน wave ตายสะบัดปลาเรียบร้อยโล่แตกหรือเปล่า โดน wave ไปดิจุกๆโล่แตกแล้วใช่ไหมเนี่ยใช่ไหม ใช่อยู่ช้างกระเด็นแล้วยังเถื่อนนะทุกคน สะบัดทีโล่แตกสำหรับแมวเป็ดจะเจาะโล่เจาะบาเลีย ยิงนีโอมา รอบนี้อาจจะเพราะแบบใส่ sniper มาด้วยแหละก็เลยเถื่อนเปิด speed ไปเลยดีครับผมกลัวที่ไหนล่ะ ขอโทษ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 เหมือนว่าจะแพ้นะเนี่ยแต่ว่าโล่พี่ช้างแตกแล้วนะเหลือแค่เคลียร์นกถ้าเคลียร์นกได้ก็น่าจะจบพยายามเน้นที่แคนแคนแล้วกันโอเค นกเริ่มกระเด็นแล้วแล้วก็ปล่อยแมวปลาหมึกปะ พิซซ่ามาไม่มีโล่แล้วมันก็เป็นแค่ช้างธรรมดา
นุชจะต้องโดนพลังคชสารกระทืบลง
กระทืบอย่างอื่นไม่ได้เหรอเอ้าเรียบร้อยเคลียร์นกได้จบแล้วมึง
นุชพี่ขอโทษคืนดีกันนะนุชอาเฮือ
แมวหัวตั้งโอเคอยู่เว้ยเม็กซิโกด่านนี้จะเป็นด่านที่ผมติดไว้ซึ่งจะเจอเทวดาแล้วก็หมีกาโฮก ฮะทำไมผมติดไว้วะ The Flying Cat ตัวนี้จะลด damage เทวดาแล้วก็โจมตีเป็น area โอเคหมาเทวดามาก่อนปล่อย sniper ก่อนละกัน โอ้หมามาเยอะเว้ย โอเค จูเวนมาเรียบร้อยไม่น่าจะแพ้ละ ตัวต่อไปที่จะต้องปล่อยให้ได้ก็จะเป็นพี่แมวเป็ดหัวตั้ง เพื่อที่จะไปเจาะโล่มัน ตามมาด้วยคาสลี่ระเบิดมาซี่กูรอมึงอยู่
กาโฮกใครรอกูนะแกจะ
รู้แล้วทำไมแพ้ โอ้ไม่ต้องตอกย้ำก็ได้ รู้แล้วว่าเถื่อน
เฮ้ยอะไรวะนุชได้ข่าวว่าอยากเจอหมีกาโฮกใช่ไหมนุช
ไม่อยากเจอแล้วพอแล้วยอมแพ้ได้ไหม โอ้โหหมีกาโฮกกี่ตัววะน่ะ5 ตัวหรือเปล่านะไม่แปลกใจเลยที่แพ้โอ้ชนะไงวะเนี่ยเจอกันใหม่คลิปหน้าหวัดดีครับผม